ทฤษฎีของชาลส์ดาร์วินเนี่ยเขาบอกสิ่งมีชีวิตที่จะอยู่รอดได้นานที่สุด ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างสม่ำเสมอได้ดีที่สุดนะครับ ผมว่าเช่นกันองค์กรก็เหมือนกัน เอส ซี เองเราเลยมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาในในทุกๆบริบทที่เปลี่ยน สถานการณ์โลกตอนนี้เนี่ยมันผันผวนเยอะปีที่แล้วเนี่ยอสังหาเราเจอมันมีหนี้ครัวเรือนสูง
ครับ
นะครับมี supply ในตลาดล้น มีความเชื่อมั่นที่ต่ำแต่ปีนี้ยังมีเรื่องความผันผวนจาก geopolitics เพราะฉะนั้นปัจจัยภายนอกมันเปลี่ยนแปลงเร็ว สิ่งที่เรารับมือคือเราเรา reform portfolio เรากระจายความเสี่ยง เราใช้ความหลากหลายในการแก้เรื่องความผันผวน
อืม On The Rise อี พี นี้นะครับเราจะไปคุยกันกับคุณณัฐพงศ์ คุณากรวงศ์หรือว่าคุณพงศ์ครับ ซี อี โอ ของบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชนครับ ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปัจจุบันนี้ก็ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะครับ ผ่านบททดสอบมามากมายและหลากหลายครับ การรับมือกับบททดสอบแต่ละครั้งมีอะไรบ้าง รวมถึงแนวคิดสำคัญครับ ที่จะสร้างที่อยู่อาศัยเพื่อให้เป็นทุกเช้าที่ดีของทุกคน มีที่มาที่ไปอย่างไร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันให้ลึกยิ่งขึ้นครับ คุณพงษ์ครับ สิบสี่ ปีของคุณพงษ์ที่ SC Asset เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ตั้งแต่ Day one จนถึงวันนี้ครับ
ผมเริ่มงานที่นี่ปี สองพันสิบสอง นะครับ สองพันยี่สิบห้า สิบสี่ ปีเนี่ย จริงๆก็มีได้เรียนรู้หลายอย่างที่นี่มากๆ ถ้านับการเปลี่ยนแปลงผมนับเป็นประมาณ สี่ ครั้งด้วยกันนะครับ
ครับ
ครั้งที่หนึ่งเนี่ยคือ สองพันสิบสอง ตอนนั้นคือการ refresh brand ของ เอส ซี นะครับ ครั้งที่สองเนี่ยคือ สองพันสิบเจ็ด ช่วงนั้นคือการ reculture องค์กรนะครับ ครั้งที่สามเนี่ยคือช่วงปีโควิด สองพันยี่สิบ ตอนนั้นคือการผมผมเรียกว่า resilient นะครับแล้วก็ล่าสุดคือปี
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ คือการ reform คือการปรับ portfolio ธุรกิจเรา ก็ทุกๆครั้งจริงๆมันมันได้เรียนรู้หลายๆอย่าง แล้วมันก็มันก็มีโจทย์ที่แตกต่างกันนะครับ
ย้อนกลับไป re แรกเลยอะครับ ที่คุณพงษ์เข้ามาคือ refresh เนี่ย ตอนนั้นทำไมต้อง refresh แบรนด์ด้วยอะครับ
คือคือช่วงที่เข้ามาเนี่ยผมเอ่อองค์กรเราตอนนั้นรายได้ประมาณ เจ็ดพัน ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ปีล่าสุด สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน โดยประมาณ ช่วงที่อยู่ที่ เจ็ดพัน เนี่ยวันนั้นวันนั้นสถานการณ์คือเราเราคิดว่าจะทำยังไงให้องค์กรโตต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือวันนั้นเนี่ยเราเรามาทำดูว่าบริษัทเป็นยังไง วันนั้นบางกอกบูเลอวาร์ดเนี่ยมันดังกว่า SC Asset สินค้าเราดังกว่าแบรนด์บริษัท เพราะฉะนั้นเราจะโตต่อไปได้เนี่ยองค์กรเราต้องมีสินค้าหลายอย่าง เราก็เลยต้องทำแบรนด์ที่มากกว่าบางกอกบูเลอวาร์ดแบรนด์ก็เลยต้องขึ้นมาดังกว่าสินค้าให้ได้ ก็เลยต้องมีการ refresh แบรนด์อันนั้นคือจุดจุดเปลี่ยนครั้งแรกของผมที่ที่เข้ามาเริ่มที่นี่ครับ
ครับผม และแต่ละรีเนี่ยก็จะเห็นการเติบโตของธุรกิจขององค์กร และในแง่ของตัวบุคคลของคุณพงษ์ล่ะครับ ตั้งแต่ day one ถึงวันนี้มีการเติบโตมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในแง่ของสไตล์การทำงานวิธีคิดมุมมองการบริหารยังไงบ้างครับ
ผมว่าจริงๆคนก็เหมือนองค์กรคือ ผมผมมีความเชื่ออย่างครับว่าองค์กรหรือคน จะเติบโตได้ในระยะยาวเนี่ยต้องมีการปรับตัวอยู่เสมอ ทฤษฎีของชาลส์ดาร์วินเนี่ยเขาบอกสิ่งมีชีวิตที่จะอยู่รอดได้นานที่สุด ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างสม่ำเสมอได้ดีที่สุดนะครับผมว่าผมว่าเช่นกันองค์กรก็เหมือนกัน เอส ซี เองเราเลยมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาในในทุกๆทุกๆบริบทที่เปลี่ยนผมว่า สิบสี่ ปีนี้มันมีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้น มันมีทั้งเรื่องเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป มันมีทั้งเรื่องวิกฤตโควิด มันมีทั้งเรื่อง trade war มันมันมีเหตุการณ์หลายอย่าง เราต้องปรับตัวอยู่เสมอครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นผมถามต่อจากที่คุณพงษ์บอกเลยแล้วกันนะครับว่าในความท้าทายที่มันเกิดขึ้นในห้วงระยะเวลา สิบสี่ ปีที่คุณพงษ์เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องเทคโนโลยี เรื่องของการเมือง เรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของต่างประเทศ เรื่องโควิด เรื่องภัยธรรมชาติ หลากหลายความท้าทายมาก เรารับมือกับโจทย์ต่างๆที่เข้ามาทดสอบเรายังไงครับ
ผมว่าผู้นำองค์กรเนี่ยเรื่องสำคัญเนี่ยต้อง มันมีคำว่าอ่านคิดพูดทำคือเราต้องเข้าใจ บริบทโลกนี้ก่อนว่าโลกเนี่ยไม่มีการหยุดนิ่ง ลูกค้าหรือสถานการณ์เนี่ยเปลี่ยนไปทุกวัน ลูกค้าต้องการสิ่งใหม่ทุกวัน เพราะฉะนั้นโลกเราหมุนไปข้างหน้าทุกวัน เปลี่ยนแปลงทุกๆวัน ผู้นำเองต้องต้องอ่านสถานการณ์ให้ออกให้ได้ก่อน ผมว่าผู้นำทุกคนเนี่ยมีเวลาจำกัด แล้วก็มีข้อมูลจำกัดมากที่จะเข้ามาหาเราในแต่ละวันไอ้ด้วยข้อมูลที่จำกัดตรงนั้นเนี่ยเราต้องอ่านอ่านมันให้ขาดว่าตอนนี้มันกำลังเป็นยังไง แล้วก็ในอนาคตอันใกล้มันกำลังจะเป็นยังไง คือถ้าเราอ่านสถานการณ์ได้ขาดเนี่ยวิธีคิดเราจะเริ่มเปลี่ยนไป เราจะเริ่มคิดวางกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ที่มันตอบโจทย์ตรงนี้ได้ พอเราอ่านเสร็จเราคิดเสร็จ มันเราต้องสื่อสารออกไป เพราะว่าเราเราทำงานกับคนหมู่มากเราเป็นผู้นำผู้นำต้องมีทีมงาน เราสื่อสารไปแล้วเราถึงจะทำให้ถูก ก็ผมว่าเรื่องสำคัญคือผู้นำต้องหมั่นอ่าน สถานการณ์สม่ำเสมอ แล้วก็คอยคอยกลับมาเช็คกับสิ่งที่ตัวเองอ่านว่ามันใช่หรือไม่ใช่ ผมว่าเรื่องนี้สำคัญครับเพราะมันเป็นจุดตั้งต้นก่อนที่เราจะขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าครับ
หนึ่งในแนวคิดที่สะท้อนความเป็น SC Asset ก็คือทุกเช้าที่ดีของทุกคน แนวคิดนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับคุณพงษ์
องค์กรเราเนี่ยเป็นองค์กรที่ ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนเนี่ยตั้งแต่ก่อนผมเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยเมื่อสิบเกินสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย เราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์มา ยี่สิบสอง ปี
ครับ
นะครับเราเป็นองค์กรที่ ลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ทุกอย่างเราจะเริ่มที่ลูกค้า เริ่มที่ความต้องการลูกค้า การสร้างของที่ดีให้ลูกค้า คือคือจริงๆไม่ว่าสโลแกนจะเป็นยังไงนะครับ ผมว่ามันเป็นความคิดดั้งเดิมของเราเลยว่า เราเป็นองค์กรที่ทำทำธุรกิจเพื่อสร้างคุณค่าให้กับลูกค้าของเรา ทีนี้ในในช่วงเวลาที่ผมมา refresh brand เนี่ยเราก็ได้สโลแกนใหม่คือ for good mornings วิธีคิดคือลูกค้าเราทุกคนเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาทุกเช้าที่บ้าน เขามีทุกเช้า การที่เขาจะมีเช้าที่ดีได้เนี่ยที่อยู่อาศัยที่เราทำให้เขาต้องต้องทำให้เขาตื่นมาแล้วมีพลังนะครับ คือคือความตั้งใจผมและทีมงานเราเนี่ย ทุกคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยทุกคนมีชีวิตของตัวเองเขามี เขามีบทบาทชีวิตเขามีความฝันเขามี mission หลายอย่างในชีวิต ซึ่งเขาต้องใช้ทั้งเวลาและพลังงาน บ้านเราเนี่ยหรือที่อยู่อาศัยจะเป็นคอนโดจะเป็นบ้านเนี่ยมันต้องเป็นจุดเริ่มต้นของวันที่ดีให้เขาได้ เขาต้องเริ่มต้นที่ที่อยู่อาศัยเรา เพื่อจะได้ไปมีพลังงานและมีเวลาไปทำเรื่องที่มันมันยิ่งใหญ่กว่าที่เราทำเพราะว่าชีวิตทุกคนทำสิ่งที่มีความหมายของแต่ละคนนะครับ
ครับ ก็คือชีวิตที่ดีต้องเริ่มจากที่บ้าน ดังนั้นเราเลยให้ความสำคัญกับ
ใช่ใช่
ที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะแนวดิ่งหรือแนวราบ คุณพงษ์มีประสบการณ์และความรู้ด้านสถาปัตย์ด้วย มีส่วนช่วยในการบริหารธุรกิจของเรายังไงบ้างครับคุณพงษ์
ตอนที่เรียนสถาปัตย์เนี่ยวิธีการสอนคุณคิงรู้จัก Design Thinking ใช่ไหมครับ
ครับ
จริงๆแล้วสถาปัตย์เนี่ยเขาสอนเวลาเราเรียนเรียนออกแบบสถาปัตยกรรมเนี่ย Design Thinking เป็นพื้นฐานตั้งแต่ก่อนที่มันจะดังอย่างนี้คือคือวิธีคิดเราจะเริ่มจากการไปดู user ก่อนว่าเขามีปัญหาอะไรเราจะเริ่มจากการไปไปสังเกตก่อนว่าผู้ใช้มีปัญหาอะไร แล้วเราก็จะ design solution คือเราต้องไป define ปัญหาให้เจอก่อน แล้วเราก็จะ design solution ให้เขา ซึ่ง solution มันก็จะหน้าตาออกมาเป็นสถาปัตยกรรมรูปแบบต่างๆ อันนี้คือวิธีคิดที่ที่เด็กสถาปัตย์ เรียนกันมาแล้วพอมาอยู่ในธุรกิจเนี่ยผมว่าผมผมถูก
ครับ
train เรื่อง design thinking โดยพื้นฐานจากตอนเรียนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมาทำธุรกิจเราก็จะใช้วิธีคิดแบบนี้ในการทำงานไป อีกอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยผมมีความชอบเรื่อง space เรื่องดีไซน์ แต่ผมไม่ได้ดีไซน์บ้านที่ เอส ซี เองนะครับ แต่ผมจะใช้วิธี เลือกคนที่เราเราเห็นความสำคัญเรื่องนี้เหมือนกัน เรามีความคิดเรื่องพวกนี้เหมือนกัน แล้วคนที่มาทำงานด้วยกันเนี่ยเราจะให้ความสำคัญมีความเชื่อความคิด ให้ความสำคัญเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วก็ไปไปสร้างผลงานที่ดีกว่า ผมผมชอบการทำงานที่ผมไปด้วยกันกับทีมอะผมว่าผมว่าถ้าทีมเป็นเจ้าของของผลงานเขา มีความสุข มีความภูมิใจ หรือมีความผิดหวังถ้าผลงานไม่สำเร็จ เพราะเป็นผลงานของเขาเนี่ยผมว่ามันสนุกมันมันทำงานด้วยกันแล้วพลังงานมันจะออกมาครับทุกๆโครงการที่เราทำเนี่ย Product อะไรก็ตามเนี่ยเราเราตั้งใจหมด คือทุกอันเราเราจะไปดูว่าลูกค้าเนี่ยเขา เขามีโจทย์อะไรในชีวิต แล้วเราก็อยากจะ พัฒนาโครงการที่ตอบโจทย์ชีวิตของลูกค้าเรา มันอาจจะไม่ใช่ ตึกบ้านอาคารมันรวมถึงบริการด้วยนะครับมันมันทุกๆอย่างมันจะรวมกันเทคโนโลยี
อืม
services หรือ Product ทั้งหมดรวมๆกันเนี่ย แต่เรื่องสำคัญเนี่ยผมผมจะให้ความสำคัญเรื่อง culture ในองค์กร
ครับ
คือคือคนในองค์กรของเราเนี่ยต้อง จะเป็นผู้บริหารระดับไหนเนี่ยต้องอยู่ใกล้ลูกค้า ผมจะมีประชุมที่เรียกว่า วี โอ ซี Voice of Customer เนี่ยผมจะผู้บริหาร สามสิบถึงสี่สิบ คนเนี่ย มานั่งฟังเคสของลูกค้าทุกๆสองที่ทุกๆเดือน คือคือคนที่ทำงานดูแลลูกค้าหรือใกล้ชิดลูกค้าเขาจะอยู่ใกล้ แต่บางทีผู้บริหารเราอยู่ไกลเนี่ยผม ผมให้ความสำคัญเรื่องการประชุมตรงนี้ เขาจะอยู่ใกล้ลูกค้าฟังเสียงลูกค้า แล้วมันจะเกิด empathy ขึ้นนะครับ มันจะเกิดความรู้สึกใกล้ชิดกับลูกค้า
อืม
การอยู่ใกล้ชิดกับลูกค้าเนี่ยเราจะเอาความเห็นความคิด ไปทำงานได้ ไปทำงานไปสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ไปดีไซน์ใหม่ๆหรือคุณคิงบอกไปดูทุกๆอันเนี่ยมันเกิดความรู้สึกว่ามันเป็นความตั้งใจมันมาจาก culture องค์กรเราที่คนทุกคนที่ไปทำงานเนี่ยเราจะมองลูกค้า ลูกค้าเป็นคนสำคัญของเรา และเป็นแหล่งพลังงานของเราเพราะฉะนั้นทุกๆโครงการเราก็จะเห็นได้ว่าทุกๆประสบการณ์ทุกๆอย่างที่ใส่เนี่ยมันจะมาจากการไปสังเกตสิ่งที่ลูกค้าชอบหรือไม่ชอบครับแล้วเราก็มาเปลี่ยน เป็นสินค้าของเราครับ
ขยับจากคุณพงษ์และการบริหารธุรกิจมาดูภาพรวมใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับคุณพงษ์ครับโครงการของ เอส ซี มีทั้งแนวราบแนวดิ่งราคาตั้งแต่หลักล้านสิบล้านไต่ไปถึงร้อยล้าน หลายระดับราคามากนะฮะมีกลยุทธ์ยังไงครับในการที่จะจับแมทช์กับความต้องการของลูกค้า
จริงๆราคาไหนก็ตามมันมีสิ่งที่เหมือนและต่าง ยังไงสิ่งที่เหมือนกันเนี่ยลูกค้าทุกคนอยากได้ของคุณภาพที่ดี นะครับอยากได้การบริการที่อบอุ่นใส่ใจ แล้วก็อยากได้อสังหาที่อยู่ใน location ที่สะดวกสบายผมผมว่าเราต้องเห็นทั้งความเหมือนและความต่างของลูกค้า อันนี้คือสิ่งที่เหมือนกันสามอย่างนี้นะครับที่คุณคิงบอกเนี่ยจะหลักล้านหรือหลักหลายร้อยล้านเนี่ยก็ต้องการสิ่งนี้หมดนะแล้วถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้ เราก็ต้อง deliver สิ่งสามสิ่งนี้ให้ได้ก่อน ทีนี้ความแตกต่างก็ ผมว่าพอองค์กรเรามี culture อยู่ใกล้ๆลูกค้าเนี่ยทุกอย่างมันจะไปตามธรรมชาติของมันเอง คือเราจะเข้าไปดูลูกค้าไปทำ research ไปหาข้อมูล ไปเฝ้าสังเกต ไปดูว่าความต้องการลูกค้าคืออะไร แล้วสินค้าแล้วมันจะแปรเปลี่ยนไปตามลูกค้า
อืม
ผมผมเลยบอกว่า สินค้าราคา สิบ ล้าน สองทำเลมันก็อาจจะไม่เหมือนกัน มันจะไม่ได้ขีดว่า สิบ ล้านต่างกับ ยี่สิบ ล้าน แต่ใน สิบ ล้านนั่นเอง สองทำเล สอง Product มันก็ยังมีความแตกต่าง เช่น ลูกค้า บางกลุ่มอาจจะต้องการความเป็นส่วนตัวสูงพื้นที่ที่กว้างใหญ่
ครับ
แต่ลูกค้าบางกลุ่มอาจจะต้องการความคุ้มค่า แต่ก็ต้องการพื้นที่เหมือนกัน แต่เขาอยากได้ความคุ้มค่ากว่า เพราะฉะนั้น พื้นที่ส่วนตัวในบ้านเขาอาจจะเล็กหน่อย แต่ส่วนกลางอาจจะต้องใหญ่ เขาก็จ่าย ในราคาที่คุ้มค่าย่อมเยาวกว่า แต่ก็ยังได้พื้นที่บางอย่างซึ่งไปใช้ส่วนกลางได้ไงผมเลยว่า
อืม
มันจะไม่ได้ถูกขีดด้วยระดับราคาอย่างเดียว
อืม
แต่มันคือการที่มันมี culture ที่เราไปอยู่ใกล้ๆลูกค้าและไปทำความเข้าใจลูกค้าตลอด จะทำร้อยโครงการก็ยังต้องใส่ความความตั้งใจ แล้วก็ไปเห็นความแตกต่างในร้อยโครงการตรงนั้นได้ครับ
ราคาไม่ได้เป็นตัวกำหนด แต่ว่ามาจากความต้องการแล้วก็ไลฟ์สไตล์โจทย์ชีวิตของลูกค้า
ใช่
แล้วเราก็มาผลิตเป็น
ใช่
Product ที่ตอบโจทย์ของเขา
ครับ
คุณพงษ์ครับ ถ้าพูดถึง Demand Supply เทียบกันระหว่างโครงการแนวดิ่งกับแนวราบในปัจจุบันเนี้ยมัน balance กันอยู่ไหมฮะ หรือว่ามันมันมีมันมีความไม่ balance กันเกิดขึ้นไหมครับปัจจุบัน
ผมไม่เห็นภาพของ Demand Supply ของทั้งตลาดโดยรวมๆนะครับจากอดีตมาปัจจุบัน
ครับ
ประมาณช่วงก่อนโควิดเนี่ย สองพันสิบเก้า เนี่ยช่วงนั้น demand ของคอนโดเนี่ยสูงกว่าบ้าน กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยคอนโดประมาณ สองแสน กว่าบ้านอยู่ประมาณสักแสนหนึ่งนะครับต่อปี ทีนี้โควิดเนี่ยเป็นตัวที่ reset ความต้องการที่เปลี่ยนไปโควิดเนี่ยทำให้เกิดเทรนด์ที่ คนเราทำงานที่ไหนก็ได้
อืม
แล้วก็ทำอะไรหลายอย่างได้จากที่บ้าน มันมีเกิดสอง สองเทรนด์ที่เกิดขึ้นพอมันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้ความต้องการบ้านเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นเมื่อกี้คอนโดมากกว่าบ้าน
ครับ
พอเกิดโควิดปุ๊บบ้านมากกว่าคอนโด demand มันเปลี่ยนไปแต่ทุกวันนี้เนี่ยพอโควิดมันจบลงมันกลับมาที่จุดจุด
อืม
new normal ปกติใหม่ คือบ้านกับคอนโดมี demand ที่เท่าเทียมกันนะครับทีนี้คุณคิงถามว่าสมดุลไม่สมดุลตอนนี้สภาวะก็คือพอบ้านขายดีมากๆช่วงหลังจากโควิด ผู้ประกอบการก็มาทำบ้านเยอะ วันนี้บ้านก็ over supply หน่อยก็
อืมอืม
บ้านก็จะขายได้ยากขึ้นในช่วงเวลา
ครับ
สองถึงสาม ปีนี้ over supply ในทุกๆราคานะฮะ แต่คอนโดเนี่ยตลาด demand มันเล็กลงกว่าช่วงก่อนโควิดจริง แต่ว่าไม่ได้ over supply เพราะว่ามีกลุ่มลูกค้าจากต่างชาติที่เขาเขาเจอปัญหาจาก geopolitics แล้วก็อยากย้ายมาอยู่ประเทศไทย ก็ช่วยดัน demand ตรงนี้ขึ้น
อืม
ก็วันนี้ demand พอๆกันแต่ความยากก็ต่างกัน แต่ผมว่ามันก็เป็นเป็นธรรมชาติของธุรกิจที่มันมีการเปลี่ยนแปลงทุกปีครับ
เอส ซี รับมือยังไงอะครับ หรือว่าปรับแผนยังไงครับ
ผมผมว่ากลับไปที่คำถามแรกคือ ผมว่าผู้นำวันนี้ต้องอ่านสถานการณ์ให้ออก
อืม
นะครับก็เราต้องอ่านสถานการณ์ให้ออก แล้วเรากลับมาดูตัวเราเนี่ยวันนี้ธุรกิจ เอส ซี เราเราใหญ่ประมาณหนึ่ง strategy ที่ใช้ต้องเปลี่ยนไป แล้วก็ด้วยความที่สถานการณ์โลกตอนนี้เนี่ยมัน ผันผวนเยอะปีที่แล้วเนี่ยอสังหาเราเจอมันมีหนี้ครัวเรือนสูง
ครับ
นะครับมี supply ในตลาดล้น มีความเชื่อมั่นที่ต่ำแต่ปีนี้ยังมีเรื่องความผันผวนจาก geopolitics เพราะฉะนั้นปัจจัยภายนอกมันเปลี่ยนแปลงเร็ว สิ่งที่เรารับมือคือเราเรา reform portfolio เรากระจายความเสี่ยง เราใช้ความหลากหลายในการแก้เรื่องความผันผวนนะครับมันมีความผันผวนเกิดขึ้นในบริบท
อืม
เราก็กระจายธุรกิจเราออกเป็นหลาย engine ด้วยกัน engine ที่ หนึ่ง คือที่อยู่อาศัยก็มีบ้านและคอนโด Engine ที่สองเนี่ยเราเลือกธุรกิจที่มันเป็นขาขึ้น ก็มีโรงแรมมีคลังสินค้า แล้วเราก็มีกลุ่มออฟฟิศเดิมที่ที่เรามีอยู่แล้วตั้ง ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ก็พอเรามีสอง Engine แล้วอาจจะมี Engine ที่ สาม ในอนาคตเนี่ยมันก็จะเกิดความสมดุล ความสมดุลของ portfolio เรา เพราะฉะนั้นไอ้ context ที่มันผันผวนเปลี่ยนแปลงเนี่ย ไอ้ตัว engine หนึ่งมันอ่อนลง เราก็ยังมีอีก
อืม
engine ที่ช่วยขับเคลื่อนไปใช่ครับ
คอยเสริม
เรารับมือด้วยการใช้ความหลากหลาย กระจายความเสี่ยงเอา
เล็งตัว Engine ที่สามไว้หรือยังครับ
Engine ที่สามเนี่ยเราจะลงทุนที่ปีหน้า เราศึกษาเทรนด์ธุรกิจที่ไม่ใช่อสังหาอยู่ แต่เป็นธุรกิจที่ต้องเป็นขาขึ้น ทุกๆครั้งที่เราเข้าไปเริ่มธุรกิจใหม่เนี่ยเราจะดูเราจะดูเทรนด์ความต้องการก่อน ถ้าเป็นเทรนด์ขาขึ้นเราก็เราก็สนใจมันคือโอกาสนะครับ
คุณพงษ์ครับมีคนบอกว่าปัจจุบันเนี้ยบ้านราคาหลักล้านขายยากถ้าเทียบกันกับบ้านที่ราคาแพงขายง่ายกว่าคุณพงษ์มองแบบนั้นไหมฮะ
อืม เทรนด์นี้ก็มีความเป็นไปได้ครับที่ที่เป็นไปได้เนี่ยเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่เกิดโควิดเนี่ยการฟื้นตัวมันเป็นลักษณะของ K-shape
ครับ
นะครับ K-shape ก็คือว่ามันมีบางธุรกิจที่ฟื้นตัวกลับมาได้เร็วกว่า แล้วก็คนที่ฐานะการเงินดี คนรวยรวยยิ่งขึ้นนะครับ คนลำบากก็ลำบากยิ่งขึ้น มันมีความฟื้นตัวแบบ K-shape เพราะฉะนั้นที่คุณคิงบอกบ้านบ้านราคาสูงขายง่ายกว่าบ้านราคาถูกขายยากกว่า ก็ก็เป็นความจริงตามนั้นถ้ามาจากเรื่องนี้นะฮะแล้วเราดูเรื่อง supply เนี่ยตอนนี้เรามีตัวเลข absorption rate เนี่ยว่าใช้เวลากี่เดือนบ้านถึงระบายหมด บ้านในกลุ่มราคามากกว่า สิบ ล้านเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่ ปี บ้านราคาต่ำกว่า สิบ ล้านใช้เวลาประมาณ หก ปี เฉลี่ยกันก็ ห้า ปี ก
อืม
็ตัวเลข supply ก็บอกอะไรว่าเรื่องนี้เป็นจริง แล้วแล้วผมคิดว่า อีก สาม ปีจากนี้ก็ยังจะเป็นเทรนด์นี้อยู่นะครับเพราะว่าเพราะว่ามันมีอุปสรรค สี่ ตัวที่ผมเล่าไปในตอนแรก
อืม ครับ
มันก็ยังจะคงอยู่ ผมผมว่าตลาดอสังหา ต้องใช้เวลาอย่างน้อยสัก สาม ปี demand supply ถึงจะกลับมาที่สมดุล ครับอันนี้อันนี้จริงๆมันมองมันมองได้อีกอีกแกนหนึ่งด้วยเมื่อกี้คือเรื่องความสามารถในการซื้อ
ครับ
ความสามารถในการกู้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
นะครับก็ผมว่าสัก สาม ปีน่าจะใช้เวลาครับ
ตอนนี้ในในวงจรธุรกิจของภาคอสังหาครับ มันอยู่ในช่วงไหนฮะคุณพงษ์ ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ไหมหรือมันกำลังจะค่อยๆซบเซาหรือว่าค่อยๆปรับตัวลดลงไปฮะ
โอเค ผมใช้คำว่าอสังหาที่อยู่อาศัยช่วงนี้เนี่ยของโดยเฉพาะบ้านเดี่ยวเนี่ยเป็นช่วงที่ over supply เราเรามีช่วงเวลาที่ดีมากคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม คือช่วงเวลาที่ ความต้องการบ้านเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงมากพอเกิดโควิดขึ้นมันขึ้นไปถึง สองแสน ตอนนี้มันหล่นลงมาเหลือประมาณ แสนห้าก็ยังสูงกว่าก่อนโควิด
อืม ครับ
demand เนี่ยสูงกว่าก่อนโควิดแต่ supply เพิ่มขึ้นมากเพราะฉะนั้นมันอยู่ในภาวะที่ที่ over supply over supply ก็ ผมว่าผู้ประกอบการเองก็ต้องปรับกลยุทธ์กัน แต่แต่ผมว่าเรื่องสำคัญคือ branding เป็นเรื่องสำคัญ วันนี้ลูกค้ามีตัวเลือกเยอะในตลาด branding ความน่าเชื่อถือ คุณภาพที่จะส่งให้บริการที่จะให้ลูกค้าก็เป็นเรื่องที่ที่ต้องให้ความสำคัญอย่างมาก คือช่วงนี้จะเป็นช่วงวัดใจฮะผมเป็นช่วงวัดใจว่า ช่วงยากๆ ใครยังจะสามารถ deliver มาตรฐานที่มั่นคงไว้ได้
อืม คุณพงษ์กังวลไหมครับกับภาพรวมเศรษฐกิจไทยที่เขาประเมินในเบื้องต้นนะว่าอาจจะโตต่ำสามหรือการเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมันจะกระทบไหมกับการดำเนินธุรกิจของ
อืม อืม
เอส ซี อะครับ
ผมผมไม่ได้กังวลแต่ผม มองมันตามความเป็นจริงว่ามันก็เป็นอุปสรรคเป็นความท้าทาย เรามองตามความจริงเนี่ยการที่หนี้สูงเศรษฐกิจโตต่ำทั้งหมดเนี่ยมันล้วนส่งผลท้าทายต่ออสังหา ผมว่าเรา มันอยู่ที่เราจะรับมือกับมันยังไงมากกว่า เรามองสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้น แล้วเราก็คาดการณ์ว่าในอีก สองสาม ปีมันก็ยังจะอยู่แบบนี้ เรารับมือยังไงก็อย่างที่ที่เล่าให้คุณกิงฟัง
ครับ
เราถึงกระจายความเสี่ยงไปหลายกลุ่มธุรกิจ
แต่จะอืม
และเรื่องสำคัญเนี่ยในกลุ่มที่อยู่อาศัยเนี่ยผมว่าเราวันนี้เองเราเราลงทุนอย่างรอบคอบระมัดระวัง แล้วแล้วก็ต้องไม่เสีย commitment ที่เราให้ลูกค้าเรื่องคุณภาพเรื่องอะไรต่างๆ ผมว่า ธุรกิจเราเป็นเรื่อง long term มากไปมากกว่าอุปสรรคหนึ่งปีสองปีอะครับ ข้ามเวลาผ่านไปแล้วผ่านในช่วงเวลาเศรษฐกิจที่มันช้าๆ หรือว่า over supply ตรงนี้ไปเนี่ย แบรนด์เราต้องเป็นแบรนด์ที่ลูกค้ายังให้ความเชื่อถืออย่างสูงอยู่
คุณพงษ์ครับ SC Asset เนี่ยติดอันดับที่ สามสิบ จาก ห้าสิบ บริษัทที่คนรุ่นใหม่อยากทำงานด้วยมากที่สุด คิดว่าคนรุ่นใหม่เขามองภาพของเรายังไงฮะแบรนด์ของเราเนี่ยมันไปทัชใจคนรุ่นใหม่ได้ยังไงฮะ
ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นคิดกับกับเรายังไงนะครับ แต่ผมผมเล่าถึงวิธีคิดที่เราทำในองค์กรรวมถึงความคิดผมด้วยนะครับ ผมว่าในองค์กรที่ เอส ซี เราทำงานเนี่ยมันไปด้วยกันนะครับ คือคือ วิธีการทำงานผมเนี่ยผมจะเล่าภาพความสำเร็จให้ทุกคนฟังว่าเป็นภาพยังไง คือผมจะทำงานแบบผมจะผสมการใช้สมองสองข้าง ฝั่งขวามันคือฝั่งความคิดสร้างสรรค์ฝั่งซ้ายมันคือตรรกะ เวลาผมตั้งภาพความสำเร็จเนี่ยผมจะไม่ใช้ตรรกะนะผมจะใช้สมองฝั่ง ขวาค่อนข้างเยอะ ผมจะคิดภาพว่าสิ่งที่ควรสำเร็จเป็นยังไง ภาพความสำเร็จของผมเนี่ยมันคือภาพที่ ที่ลูกค้า happy และพนักงานเองต้องรู้สึกภูมิใจ ในผลงานตัวเอง เขาต้องรู้สึกว่าเฮ้ยงานที่ทำอ่ะมันมีคุณค่า และเขามีผลกับสิ่งนี้ แล้วมันต้องตรงกับคุณค่าในชีวิตเขา ผมผมว่าภาพความสำเร็จผมในแต่ละปีแต่ละช่วงเวลาเนี่ย ค่อนข้างชัดมากและผมจะสื่อสารไปชัด แต่เวลาที่ไปทำงานเนี่ยผมจะใช้สมองซีกซ้าย คือใช้ตรรกะในการวางแผนในการทำงาน พอเราเป็นภาพอย่างนี้เนี่ย culture ในองค์กรมันก็เลยจะเป็นลักษณะที่ทุกคนก็จะมีความภูมิภูมิใจในงานที่ตัวเองทำแล้วก็เป็นเจ้าของของงานด้วยกัน ผมว่าภาพนี้มันเป็นภาพมันเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นจริงในที่ทำงาน มันก็เลยคงจะสื่อออกไปแล้วคนอาจจะรับรู้มั้งฮะซึ่งซึ่งคนที่มาทำงานที่ที่ เอส ซี เนี่ยผมว่าทุกคนจะมีความภูมิใจในในเวอร์ชั่นของตัวเอง ใน episode ของตัวเอง เขาจะสามารถไปเล่าได้ในทุกๆปี เขาก็จะเป็น ตัวเอง ในเวอร์ชั่นของเขาเองที่ดีได้ในทุกๆปี แล้วก็สามารถปล่อยของปล่อยศักยภาพได้ นี่คือความตั้งใจที่เราทำในองค์กร ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนมองเข้ามาแล้วรู้สึก ผมว่าคนที่ทำงานอาจจะเห็นจากสินค้าของเรา จะเห็นว่าสินค้าเราเนี่ยมันมีความแตกต่าง มันมีความให้ความสำคัญกับลูกค้ามากๆนะครับ แล้วก็ feedback จากลูกค้าที่ออกไปก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนที่อยากทำงานเขาเห็นกลับมา
ในช่วงท้ายครับคุณพงศ์คุณพงศ์ balance ความเป็น Family Man กับ ซี อี โอ ยังไงฮะ
ผมผมเชื่อเรื่อง work life integrated นะครับ มันไม่ใช่เรื่อง balance ผมว่าผมว่าโลกยุคนี้เราทำงานมันไม่มีการ พอหกโมงปุ๊บงานจบไม่มีมันมันอยู่ในบางทีก็อยู่ในหัวเราอยู่ในความคิดเรา ผมผมใช้วิธีการคิดงี้ครับ ผมว่าเราทำงานเนี่ยเราเราเรียนรู้จากอดีต
ครับ
เราเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต แต่เราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้ เวลาที่เราอยู่กับครอบครัวเนี่ยผมก็จะมีเวลาที่ที่เราเราต้องบริหารจัดการ อันนี้ทุกคนทำอยู่แล้วแต่ตอนเราอยู่เราต้องอยู่ได้จริงๆอะครับ คือใจเราต้องอยู่กับลูกกับครอบครัวภรรยาเราต้องอยู่กับเขาจริงๆ ใช้เวลากับเขาจริงๆ ไม่ใช่อยู่กับปัจจุบันแต่ใจคิดเรื่องอนาคต นึกกังวลถึงอดีต
อืม
ถ้าตอนอยู่ก็ต้องอยู่ ตรงนั้นคือช่วงเวลาคุณภาพ ซึ่ง ไม่มีอะไรมาแทนได้ ก็ปัจจุบันต้องทำอยู่กับปัจจุบันให้ได้จริงๆ ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ไม่ได้พูดเรื่องการแบ่งเวลาว่าผมว่าอันนั้นทุกคนคงมีเทคนิคของตัวเองอะแต่เมื่ออยู่ต้องต้องอยู่ให้ได้จริงๆ
อืม แนวคิดของ เอส ซี คืออย่างที่บอกว่า มอบทุกเช้าที่ดีให้กับทุกคน
อืม
ทุกเช้าที่ดีของคุณพงษ์เริ่มต้นจากอะไรอะครับ
ผมว่าเช้าที่ดีต้อง สร้างพลังงานให้ผมไปทำเรื่องสำคัญในชีวิตผมได้ ผมเคยตั้งคำถามตัวเองว่าอะไรคือแหล่งพลังงานของผม มันมีอยู่สามอัน อันแรกผมต้องมีเวลาในการดูแลพัฒนาตัวเอง ความรู้สุขภาพต่างๆ อันที่สองเนี่ยคือผมต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนสำคัญรอบตัว ครอบครัวเพื่อนร่วมงานทั้งหลาย อันที่สามเนี่ยผมต้องมีเวลาสงบของตัวเอง เพราะฉะนั้นเช้าที่ดีเนี่ยผมต้องการข้อสาม ผมต้องมีช่วงเวลาที่ผมได้คิดงานได้ขีดเขียน สมุดสักเล่มปากกาสักอันที่ได้เคลียร์ความคิดทั้งหมดออกมา แล้วก็กาแฟดีๆสักแก้วหนึ่ง นะครับมันเป็นเวลาสงบของผมที่เมื่อใช้แล้วเนี่ยผมจะมีพลังงานไปทำอีกหลายเรื่องมหาศาล ครับ
ซึ่งมันเรียบง่ายมากเลยครับคุณพงษ์
ก็ ชีวิตมันก็ยุ่งยากมากแล้วผมว่าเราไม่ได้ต้องการอะไรที่ยุ่งยากตลอดเวลาครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับคุณพงษ์ครับ
ขอบคุณมากครับ